function ที่ หก รูปที่ลงทะเบียน เมื่อคลิกเข้าไปใน function รูปที่ลงทะเบียนแล้ว จะปรากฏ สอง หมวดย่อย ได้แก่ Our King และ waveye เมื่อคลิกเข้าไปที่หมวด Our King จะปรากฏข้อมูลรูปภาพที่ลงทะเบียนเกี่ยวกับโปรเจกต์ Our King ซึ่งเมื่อเราคลิกที่รูปภาพแล้ว ก็จะปรากฏข้อมูลต่างๆที่เกี่ยวกับรูปภาพนั้นๆ และเมื่อเราเข้าไปที่หมวดย่อย waveye ก็จะปรากฏข้อมูลรูปภาพที่ลงทะเบียน เกี่ยวกับสินค้า ร้านค้า บริการ หรืออื่นๆ ในแอปพลิเคชัน waveye เมื่อคลิกที่รูปภาพ ก็จะปรากฏข้อมูลเกี่ยวกับรูปภาพนั้นๆ เป็นสื่อต่างๆ เช่นวิดีโอ หน้าแนะนำ คอมเมนต์ พิกัดที่ตั้งของร้านค้าแต่ละร้าน วิธีการติดต่อ หรือเชื่อมต่อไปยัง Facebook
อืม ไม่ก็เลย
หรือเชื่อมต่อไปยัง Twitter
อืม
และเว็บไซต์ต่างๆ ของรูปภาพที่เกี่ยวข้องได้
อืม อืม ออกมา อันนี้อะไร
และนอกจากนั้นยังสามารถบันทึกคูปองของร้านค้าหรือบริษัทต่างๆได้อีกด้วย